ซอยงานซอยงานอาจารย์พระครูเพิ่น
มา
โอ
มาสองค้นนี่บ่จ้า
มาฮอดแล้วครับผมป๊าด
แม่น มาแต่นั่นพอดีมา
กูกดกับว่า
เออ
นุ่นแค่
ท่านหาตุ่มเลย
ไปซอยงานนุ่นแค่
กดโทรศัพท์กับว่าท่าน
มาโดนแล้วบ่ค่ะ
เออ
มา พักหนึ่งแหละ
กำลังมาจ้ะ
เขาไปซอยงานอาจารย์พระครูเพิ่น
แบม
จ้า
จะออกมา
เอิ้นว่าไทยตกซื่อ
แล้วออกมาหา
เออเอาบอมเด
กำลังมากำลังกินข้าวแล้วค่ะ
นี่ เมื่อยบ่
บ่เมื่อยปานใดค่ะ
เป็นแหบ่มเลยแบบ
แบมจ้ะ
น่ะ
หลวงตาสำบายดีบ่
โอ้ยกระเพาะว่าหันบ่ได้ไปบิณฑบาต
ได้ยินแม่ยายเล่าให้ฟังอยู่
เดือนหนึ่ง เดี๋ยวนี้กำลังมากินกาแฟบางบางมานี่
จ้า
เพิ่นคิดฮอดหลานเด้เนาะเพิ่น
มันง่วงนอน
คิดฮอดหลาน
ย่างมานำหา
เมื่อเช้าก็
อืม
ตักบาตรอยู่บ้านบาน
จ้า
ยามเพ็ญก็ไป อันนั้นอยู่โรงเรียน เกือบทุกมือเกือบบ่ได้อยู่
จ้า
ไปซุมื้อซุมื้อโอ้ย
อืม
พ่อลุงก็พาหลวงตาเดินสายว่า
เมื่อ
โอ้ยตลอดทุกมือไปทุกมือเลย
จ้ะ
มืออัน
สบายดีบ่พ่อลุง
เออก็อยู่อยู่ละไปเรื่อย
ปวด
อาจารย์อันนั้น
ไหวบ่ ไหวบ่มึงนั่งมึงนั่งทายแล้วมึงรับได้เนี่ยมึงเก่งคักตัวใด
วัดบ้านสองเรื่อง วัดบ้านสองเรื่องโทรไปก็บ่ได้ไปมาโรงเรียน
<laughs> แอดมินคอย
แบบนี้
ความอัศจรรย์
ไปซุมื้อซุมื้อไปจน วันที่สิบสี่ก็งานอยู่วัดพระโต
อืม
งานอันกฐินผ้าป่าเพิ่น
จ้า
ผ้าป่าวัด พระโต
เอาอำนาจกับสู่ชีวิตคือกันบ่ทันนอนนั่น
แล้วต้องไปซอยเพิ่นเพิ่นก็สิมาซอย
เอ
คุณ
เพิ่นไว้
จ้า
มื้ออื่นก็บ่ได้มา
อย่างแล้วบ่
อำนาจน้ำวงศา
มื้อที่พักผ่อน
คลิปเดียว
คลิปคลิปเลี้ยวเด้นั่น
กำนั้นนั่น กำนั้นเป็นคนขับรถสิพาแม่ยายมาอยู่
โอ้เราได้ทำคลิปเดียวติ
อืมแล้วถ่ายแต่คลิปเลี้ยวเด้นั่น
ไม่ใช่จะมาบ่มือแรงแหละ
แต่คลิปเดียวแล้วก็ได้เงินหลายกว่าเราพอแรงแล้วเด้
บ่รู้จ้าว่าสิมีคนพามาบ่
ผมผู้แม่นจะพามา
เนาะมันบ่มีคนขับรถ
ถ้าเราศึกษา
น้าแม่นน้าแม่นไปธุระ อยู่สระแก้วพู้นน่ะ
ไม่ใจบอกศึกษาพามา
เพิ่นคิดฮอดลูกสาวโอ้หลานสาวเพิ่น
ไกลๆอยู่เดะจ้าไกลอยู่
ไปอยู่ได้นั่งใกล้ๆมาเดียว
วัน วันที่สิบแปดเมษายนจะค่อยพอกัน
แอดมินให้มันได้แอดมิดเด้อ
สิบแปดเมษายน
ค่ะ อันนี้เดี๋ยวคือสิได้พ้อแท้ๆล่ะเพราะว่าย่างก็ฮอด
พ่อพ่อ เพราะว่าเพราะว่าหลวงหลวงตาก็จำอยู่หันตลอด
มาแล้วมาแล้วเจ็บผม
ค่ะ
เดือนเมษา
ไม่เหรอผู้สาวผู้หนึ่ง
มาอีกแล้วครับนี่ครับผม
หลวงตา
โอ้พี่แล้วครับผม
ตาหายป่วยแล้วบ่ค่ะ
เอ
โอ้ยยัง
เออ
สวัสดีครับ
เจ็บท้องอยู่
มามา
ไปไป
ยังเสียท้องอยู่โอ้ยทุกปุ่ยกว่าเก่า
นั่งนั่งนั่ง
มา
จ้ะ
ไม่ออกค่ำนี่นี่
อี
อ่าดีมีแห้งดีมีแห้งก็ดีปีใหม่
ไม่ออกค่ำไม่ออก
ค่ะ
อ่าข้ากระดาเลยกวนก็เก่าเนาะ
ค่ำ
มันก็เก่ากันเก่าเก่า
ปุ่มปุ๋ยกว่าเก่า
ป้า
มุมนี้บ่คักเว้ย
อืม
หลวงตาได้อันจำได้บ่ครับว่าผู้ใดบอมผู้ใดแบมบ่
เนาะ โอ้
จำได้แล้ววันนี้ผู้นี้ผู้นี้มันปุ่มปุ๋ยกว่าเก่า
เออ
แต่บ่นั่นน่ะไปบ่ได้ใหญ่กว่านี้ เนาะแม่นบ่
แม่นค่ะมาที่แรกว่าไง
น่ะ บ่ใหญ่กว่านี้ บัดนี้ใหญ่
ว่าไงได้กินเบิดขึ้น
ธิดาเมืองยักษ์ของข่อยเด้อนี่
แม่
ฟาดบอมมาไว้แล้วเด้อบอม
หนูก็ว่าซั่นล่ะพี่ป้า
มันมันคักก็บอกตัวตัวมาแรก
โอ้ยเดี๋ยว
เบิ่งเบิ่งตอนว่าแต่งเบิ่งตอนว่าแต่งหน้าคักกว่าอีกเด้อบอกให้
วันนี้จะห่างกันแน่ บัด
หยุดทั้งสองเลย
บ่ผู้นี้ยังไข่อยู่ผู้นี้
บอยไก่เคียงกัน
แต่แต่อยู่บ้านเนี่ยบ่บ่ใหญ่ปานนี้ วันนี้ปุ้มปุ้ยกว่าเก่าเลยสมบูรณ์กว่าเก่า
เราแล้ว
ลดเลยลดเลย
เปลี่ยนเวลากินเด้อค่ะวันนี้
ลดเลยลดเลย
เราแต่เป็นคนคลองแล้ว
ว่าไม่ได้ขยายสุดหรอบ่พี่
ถ้าแต่เป็นคนคลองหลานๆเนาะ
แม่นค่ะเศร้าเด้อเพิ่น
ค่ะ
เออ ยากก็บ่ต้องเฮ็ดหรอกถ้าเลี้ยงวัวสิ
บ่ทันได้ขยายพี่เป้า
บอกแล้วว่าอย่าเฮ็ด
อืมแล้วบ่เท่าเฮ็ดแล้วบ่เฮ็ดดอกเป็นน้ำงัวที่บัด
น้ำงัว
ใหญ่ อืม ไปลงมือกับตะบัว
เห็นไปเลี้ยงงัวอยู่สองเที่ย
อืม
แม่นค่ะ
เห็นเห็นยางไรเขามาข้างวัด
คันมื้อใดพ่อตาไปหนยามยายจะไปเลี้ยงงัว
บอก
พ่อลุงสบายดีบ่จ้า
ครับสบายดีที่ว่าไปเรื่อยๆตอนว่าลุงไปปลูกคนแล้ว
ค่ะ
ว่าแต่แม่นสิมาบ่พอ
ปลูก ไปปลูกมะเขือไปพ่น
คนดีบ่ซอยงานเพิ่นก็
ค่ะ
มาไปหาไอ้ป้อมก็ไอ้แป้มหัวหน้าว่าก็
จ้า
ชวนกันได้มา
มาหลายคนอยู่บ่ค่ะ
งาน
มาอีสองนี่มาซอยงานอาจารย์พระครู
ไปงาน
มื้ออื่นสิบ่ได้มา
มื้อแลงมาอยู่บ่พ่อลุง
เดี๋ยวลุงบ่ได้มาอยู่หยากำหลาน
อ๋อ
คันมีคนพาขับรถมาเนี่ยมาเดี๋ยวมา
ลุงพ่อพามาเลย
ค่ะ
อันนั้นบ่มีคนขับรถติ
ว่าสิเมื่ออยู่แต่ว่าน่ะแม่นบ่อยู่บ้านน่ะแม่นไป
บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวจะบอกตาสายตาสายพามาให้เสียพามา
อืม
ค่ะ
ไปที่ครับอ๋อ
เอา
เวลาก็มาครับเอามาหาแม่ยายมา
ลุงมาไว้ดอกคำคำมา
มื้อมื้ออื่นแสดงอยู่ไส
หยาหลานเนี่ย
มื้ออื่นอยู่อุทุมพร
อุทุมพร
บ้านใด
บ้านหัวสร้างอบตหัวสร้าง
ค่ะ
ศึกมวยมัน
หัวตะหัวสร้างนี่หัวสร้างบ้านหัวสร้างบ้านนั่น
งานที่มันไกลๆกับงานก่อน
บ้านใด
นี่บ้านลุงไอ้บ้านไอ้ลุงลุงรออยู่หันหัวสร้างตำบลหัวสร้างตัวนั้น
นั่น
หัวสร้างตัวนี้มันหัวสร้าง
มันทุพร
เบญจรักษ์เด่น
โอ้ ทุพรบ่ใช่ปะ
ของเราอุทุมพรครับเอ้ย
โอ้ทุพร
ที่มันอยู่
เอออุทุมพร
อันนี้อันนี้หัวสร้างตัวนี้มันอยู่กันร่ม
อยู่กันทะลง
บ้านหัวสร้าง
หัวสร้างจะไกลกว่าอยู่นี่
ใกล้กว่าค่ะ
ป๊าดพี่น้องบ่ปูสาไว้ทาแล้ว
ตัวนี้มันบ่
อันนี้งานฟรีบ่นี่
บ่ฟรีการกุศลร้อยยี่บัตรออนไลน์ขายได้เป็นล้านละ
ค่ะ แต่อัน บัตรหน้างานเพิ่นก็ขายได้ห้าพันใบแล้วเนาะ
แมน
ป๊าด
อีหลีน่ะอีหลีห้า
แมนแมนแมน
แบบว่า
พันใบแล้ว
เขาขาย
บ่ต้องลุ้นหยังแล้วคนหลาย
เขาขายบัตรอันนี้ไหมบัตรขายให้ เอฟ ซี ไหมบางคนเขาซื้อเป็นที่ระลึกไหม
แม่นค่ะ
เพราะว่ามันเป็นโปสการ์ดอุ๋งอิ๋งบัตรแข็ง
อ๋อ
มันเป็นโปสการ์ดเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
บางคนบางคนบอกว่าบ่อยากฉีกบางคนจะยอมเก็บไว้
สิบเจ็ดพฤ
คนหลายบ่อยู่พุ่น
สิบเจ็ดพฤศจิกาไปบอกกันอยู่พุ่นเด้ออยู่อันนั้น
บ่ขาดสาย พูดได้แค่ไหมว่ามาไม่ขาด
รัตนบุรี
ค่ะ
สายเลย
นิมนต์ขับปีพากันนิมนต์ขับปีคือกันไหนอยู่พุ่น
บ้านหลังนั้น ถ้า ถ้าพี่บอกว่า พา
ค่ะ
พากันไป
พามานอนเด็กหน่อยมาพักอยู่พี่
ตำบลหัวแหลก
พี่นั่งจออยู่หันหลังบ่ทันได้มาเลย
ตำบลหัวแหลกรัตนบุรี
อันนี้ก็บ่ได้พักหันอยู่ปุ่นเป็นคลิปลงปุ๊บต่อปั๊บต่อปั๊บต่อปั๊บเลย คนมันคือเก่า
ค่า ค่าเก็บ
พี่เป้าได้ไปบ้านน้องบ่
กลับไปนั่ง
นี่กำลังมา
บ่
ขอกระมาสิบสามคลิป นั่งเฝ้าแต่เช้าเท่านั้นเท่านั้นนอน
เออ
ค่ะ
อีหลีจักหน่อยคน
บ้านน้องอยู่ใกล้จากนี่บ่
จักหน่อยก็หลับแล้วนี่
สองโล
สองโล ใกล้ๆ
ที่พักผ่อนบ่มัน
สิไปนอนค่ะกำลัง
เออไปนอนก็ไป
ซักเสื้อผ้าแล้ว
เดี๋ยวหลวงตาจะกลับผู้เดียว
หลวงปู่ครับ
อืมป้าจะซัก
อย่าเพิ่ง ห้องหกนาทีครับ
บ่บ่บ่
ถ้าเรากดมันหลับ
แอดมินอย่าให้มันได้แอดมิดเด้อ
เออแอดมินต้องมาได้แอดมิดนึงว่า
ตามันบ่ไหวแล้วบอกกด กูยังเป็นตาไหวก็มึงอีก
พ่อลุงจอดรถไว้ไส
พูดข้างนอกนาวัดพุ่นน่ะย่างมานี่นี่ย่างเขาวัด
พูดอยู่หน้าวัด
หน้าวัดอยู่ทางพุ่นบ่จ้ะ
เอาลูกปูยังมาบ่ครับนี่
ไปทางงานแล้วก็เลย
ยางออกนี่ยางมาศาลาใหญ่ก็ออกมัน
ลัดเข้ามา
เอาหลวงตาคือบ่เห็นหนู
ฮะ
โอ้มาทางนี้เนาะ
บ่
มาพี่มา
บ่ได้ย่างน้ำทางที่นี่มาขอลัดวัดมากนั่นล่ะ
หน้าวัด
ไปซอยงานแล้วก็ลัดวัด
จกติบให้ร้านแล้วบัดนี้
แล้วเขาแล้วบ่พ่อลุง โอ้ยนอนบ่
ที่เขาพี่
งาน
หลายตัวอยู่เราจะเป็นปีมันบ่รวมเด้
แม่นโอ้ยเสียดายปีกาย
นี่นับเงินแล้วติบให้ร้านแล้ว
อ้าว
โอ้ยหลวงตาจะมาให้หนูหยัง
อุ้ยหลวงตาอย่าให้หนูถอ
อืม
เอาไว้ละ
เอาเอาไปขวัญสูงเด้อ
โอ้ขวัญถุง
บ่มีขวัญถุงมีแต่ใส่อย่างเดียว
เออ
เออ
อย่างเดียว
เอา
โมทนาสาธุบุญ
มันหลาน
บอกกดอย่างกดมึง
กด
กดกดกด
อ่า
สาธุ
สาธุค่ะ
ใส่หามันขัดของ
ดีไม่แห้งละ วัดแข็งแรง
สาธุสาธุ ขอให้ปังๆมั่นๆ
อยู่มากขนาดนี้
ขวัญถุง
สุดยอดเลย
ขวัญถุง
เก็บไว้ต่อยอด
นิสัยดีเลย
ค่ะ
ไม่ดีพอ
โอ้ยเสืออยู่ครับ
นิสัยดีแต่หน่อยด้วยจ้ะ
แม่นครับ
มันเป็นเบิดสวนนี่
แม่นบ่บอกกับฮู้ครับมันตัวกันบ่ได้ครับ
แม่น
ธรรมดาเลย
อยู่นำกันยี่สิบสี่ชั่วโมง
ตั้งแต่ หน่อยๆเลยล่ะตั้งแต่อนุบาลเลยเลย
ได้ย่องคักกว่าหมู่
ให้ทางสีใหญ่เองคุณแล้ว
นะ
ได้ย่องคักกว่าหมู่สองสาวนี่
ผมทางของอยู่แล้ว ได้กูคู่โอ้ขยันแห้ง
นิสัยดีแฮะ นิสัยดีเห็นแต่หน่อยนะ
ดีแห้งมาตลอด
โอ้ปวดขา
นอนอยู่นี่บ่
เอาไว้ให้ไอ้นั่นไอ้ยังเกาะ ไอ้เปียกเด้อ
ป้า
เปียเปียกน้ำ
เปียกไปเปียกไปเปียกก็ได้ควนถุง
เก็บใส่เป็นขวัญถุงกระเป๋าแหละ
บ่ หมอบ
สาธุค่ะหลวง
มึงอยู่
สาธุ
หลวงตา
เสียค่าเน็ตสองเครื่อง
เจ้าเจ็บเจ้าป่วยเด้อจ้ะหลวงตา
เอ อสาธุสาธุ
โอเคครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
กับกันกับบ่เศร้ากับบ่เศร้ากาแฟกับเอ็มร้อย